อ่าสวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ TheMaRooNsTH นะครับกับ Map Funland นะฮะ Funland ภาคสาม ซึ่งนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวครั้งที่แล้วกันดีกว่า นั้นเราก็ไปเล่นโซน Water Park แล้วก็โซน Main แล้วนะครับส่วนคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่น เอ่อมี สอง ตัวเด็ดนี่ก็คือ Red Devil กับเอ่อพีระมิดนะครับ แล้วก็จะมาเล่นโซนที่เหลือกันนะครับ โอเค ซึ่งผมขอทวนก่อนเลยนะคะว่าเขาจะมีอะไรอะไรยังไงบ้าง ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่าง แล้วเดี๋ยวคลิปต่อจากคลิปนี้จะเป็นวิธีการสอนการดาวน์โหลด map นะครับ ก็ดีนะ Funland สีเหลืองนะคะแสดงถึงทางเข้า สีแดงถึงทางออก แล้วก็ ก็อันนี้เป็นกล่องไม่จำเป็นต้องรู้นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นส่วนใหญ่เนี่ยเริ่มโดยการกดปุ่ม ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็โมโนเรลอยากจะพาไปที่สี่ส่วนหลักนะครับ แล้วก็จะมีป้ายช่วยแนะนำทาง โอเค เราจะมาเล่นกันที่ North ก็คือเริ่มตรงนี้ ผมจะขอเล่นพีระมิดก่อนเลยก็แล้วกันนะครับนะครับ
ก็จัดขึ้นกันที่เอส ซี จี Stadium นะครับขุนพลกิเลนผยอง เอส ซีจี
อู
เมืองท้องยูไนเต็ดนะครับ
เขาก็จะมีเรื่องเล่าโทษทีลืมอ่าน
ก็สืบสานวัฒนธรรมไทยครับรดน้ำดำหัว
ร้อยปีมาก่อนเนี่ยมี มี empire เขาเรียกว่าอาณาจักรหนึ่งนะครับ
ผู้ที่อาวุโสกว่านะครับทีมงานสตาฟโค้ชก็นำโดยโค้ชแบนทศพรศรีปานครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับเนื่องในวันสงกรานต์ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
ถูกควบคุมโดยเอ่อราชาที่เป็น evil นะครับแล้วก็กลัวศัตรูแล้วก็กลัวศัตรูของเขาเนี่ยด้วยการ เอาของอะไรที่แบบว่าไม่ชอบอะ่ะเหมือนของที่คนทั่วไปไม่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในครั้งนี้ก็นำโดยกัปตันทีมนะครับ กะเพราเหลา
เวลาตอนตอนที่ราชา
ธีรศิลป์แดงดาสรัชอยู่เย็นชนาธิปสรงกระสินธ์ธนบุญเกษารัตน์อดิศักดิ์ไกรสอนสิริพัฒน์สัจจานันท์ทริสตองโดและเรตันซิลวาก็เรียกได้ว่ามากันทั้งทีมนะครับก็เป็นบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มทำการฝึกซ้อมนั่นเองครับ
evil เขาตายเนี่ย ทุกคนก็ฉลอง นะครับว่า เอ่มจะ ฉลอง เสรีภาพใหม่นะครับแล้วก็ บางคนก็กลัวว่าเขาอาจจะกลับมาจากความตายนะครับแล้วเขาก็ build Great Pyramid นะครับ
ด้านดัชกรทองเหลาครับก็กับ กัปตันทีมนะครับเผยว่าสำหรับการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยนะครับ
เพื่อจะ เอายังไงเขาเรียกว่าเก็บศพเขาไว้ตลอดกาลนะครับแล้วก็
ก็ควรจะรักษาเอาไว้
เขาว่าเป็นกับดักกันนะ
โดย
อ่า นี่คือพีระมิดของเรานะครับ
ดัชกรเองในนามตัวแทนของทีม เอสซีจีเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็อวยพรให้แฟนบอลทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังแล้วก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับขณะที่โค้ชแบนครับทศพรศรีปานครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็กล่าวว่าการเรียกนักเตะเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมเร็วในครั้งนี้ก็หลังจากที่ปล่อยให้พักในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาสามวันนะครับก็ต้องการให้นักเตะทุกคนมีความฟิตพร้อมที่จะลงสนามมากที่สุดครับก่อนที่จะ
เป็นกับดักไม่ให้แบบว่าถ้าเกิดว่าเขาฟื้นจากความตายได้คือเขาจะอยู่ในนั้นตลอดอะหาทางออกไม่ได้นะครับ เขาบอกว่า ยังไงทุกคนที่ไปเยี่ยมเขาอะคือเหมือนกับว่าจะ จะพบกับเรื่องร้ายๆนะครับ บอกว่าแน่นอนอันนั้นมันเป็นแค่นิยายแบบโง่ๆเง่าๆนะครับ
เปิดบ้านรับการมาเยือนของศรีสะเกษในวันที่ยี่สิบสามเมษายนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัท Funland เนี่ยก็ได้ปิด
ค่ะยังอยู่ใน
วัดนั้นแล้วก็
เทศกาลวันสงกรานต์นะคะ
เอามาที่นี่นะครับ
พลตำรวจตรีสุรพงษ์อริยมงคลอุปนายกและเลขาธิการสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย
ก็คือเดิมทีพีระมิดเนี่ยไปอยู่ที่อียิปต์ นะครับ แต่ว่า Funland เนี่ยเขาก็
เป็นประธานในงานพิธีรดน้ำดำหัวในวัน
ขอมานะครับ แล้วก็เลยมาอยู่ที่นี่
เทศกาลสงกรานต์โดยมีพลตำรวจตรีสุภวนัทอริยมงคล
นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไป เป็น roller coaster ที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
รองเลขาธิการสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็ enjoy บอกว่าเนี่ย turn back now
และสองอดีตนักกรีฑาทีมชาติไทย
ให้ถอยหลังกลับ ผมไม่อยากถอยหลังกลับอะครับ
อย่าง พลตรีอานัทรัตนพลและสุชาติแดงสุรภาคเข้าร่วมงานค่ะ
นี่คือโอกาสของคุณสุดท้ายแล้ว คุณจะไปมัมมี่ คุณจะไปห้องเก็บศพหรือไม่ไปสิครับอ่าถ้าเกิด
ที่สมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทย ภายในสนาม
yes กดปุ่มนี้ no กดปุ่มนี้ผม
กีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเมื่อช่วงบ่ายวานนี้นะคะด้านอุปนาย
yes แน่นอน เดี๋ยวสักครู่
ของสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยที่จัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เพื่อความ
กลับมาแล้ว
ของนักกีฬาส่วนการแข่งขันซียู
ไม่นะลาวาทำลายรางรถไฟไปแล้ว มีอะไรบางอย่างปกติกับ การเครื่องเล่นนี้มากเลย อ่าไปทางอื่นไปทางอื่น แชบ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 อ่าออกมาได้แล้ว โอ้มืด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 โอ้ย โอ้มืดจริงๆอะไรเนี่ย
ถือว่าเป็นคู่ที่สำคัญและ และประมาทไม่ได้ ส่วนเรื่องการส่งนักกรีฑาไปเก็บตัวที่ประเทศเยอรมนี
เขาบอกว่าเขาได้ซีลหัวกะโหลกหรือส่วนอวัยวะต่างๆของ Evil King ไว้ตรงนี้นะครับ มีหัวกะโหลกเต็มเลยน่ากลัวจังเลย บรรยากาศชวนหลอนอ่ะ นี่พูดจริงนะเล่นแล้วยังขาสั่นเลยนะว้าย โอ้อะไรเนี่ย โอ้ศพศพ นี่ผมยืนอยู่บนหัวของเขาเนี่ยตึ๊ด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  โอ้นี่คือร่างกายของเขาโอ้ถูกเผาอย่างลาวา นะครับ ไปต่อดีกว่าแกไม่เอาเฟียพาฉันออกจากที่นี่ไปสิ โอ้ระวังระวังเออ
เอ วี ซี Beach ทัวร์สมิลาโอเพ่นครั้งที่ สิบเจ็ด ที่ชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลานะคะวันนี้ก็เป็นการแข่งขันในวันที่สอง
โอ้
ในช่วงเช้าค่ะเป็นการแข่งขันในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะคะ
มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับเนี่ย
ไทยค่ะไทยหนึ่งและไทย
ขึ้นไปแล้ว
สู่รอบ สิบหก ทีมได้สำเร็จ
ขึ้นไปอีกเอ้ย
แข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด เอส เอ็ม เอ วี ซี Beach
ชิบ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 โอ้โห เฮ้ยมีแสงสว่างหน่อยแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยว เว้ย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  โอ้โห อ๋อมีแสงสว่างยังรู้สึกดีโอ้ยอยู่บนพีระมิดแล้วเหรอเนี่ย เย่ โอ้พระเจ้าไปแล้วน่ากลัว แล้วก็ The Red Devil นี่ ดูสิมันจะ Devil ตรงไหน โอ้โหทำโดย Netherrack ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สูงแล้วสูงไปแล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมรู้สึกว่าอันเนี้ย Red Devil เนี่ยจะเป็นรถไฟเหาะที่สูงที่สุดในนี้แล้ว
จะสูสีมากขึ้นเมื่อทั้งสองทีมต่างไม่ยอมแพ้ แต่สุดท้ายแล้วเป็นสองสาวเอวรพัฒสอนระดาลงและส้มธนรัฐาอุดมชวี
เนี่ยสูงที่สุดในนี้แล้ว Red Devil เนี่ย
มั่นใจตบเฉือนเอาชนะไปด้วยคะแนน
โอ้ ดูพวกนั้นสิ
ไทยหนึ่งชนะทีมออสเตรเลียสอง
วู้ ฮู้ โอ้พระเจ้าดิ่งลงมาเร็วมากเลย โอ้ไม่นะ โอ้โอ้โอ้เมฆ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 เออเฮ้ย เราจะดิ่งลงไปใต้ดินแล้ว ไปเลย เอ้ย Red Devil ตรงไหนเนี่ยผมงงมากเลย Red Devil ตรงไหน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้โห โอ้ โอ้มีค้างคาวด้วย มีค้างคาวด้วย ฮัลโหล โอ้ Red Devil ที่แสนมีความสุข โอ้โห ทำได้ดีมากเลยนะเขาเนี่ยคนสร้างเนี่ย โอ้โห ชอบเขาเลย ขึ้นกลับไปข้างบนต่อ
ฝ่ายจีนที่ยืนสู้เปิดเกมรุกขึ้นมาตีเสมอได้เป็น สิบสามต่อ สิบสาม และแซงขึ้นเป็น สิบสี่ต่อ สิบสาม ทำให้ทีมไทยหนึ่งต้องขอเวลานอกเพื่อแก้เกม โดยทีมจีนยังคงมีบอลตบที่เฉียบขาดกว่าทำให้สรุปสกอร์ไปด้วย
กลับมาแล้ว ชุบ เย่
ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบเจ็ด สรุปผลการแข่งขันทีมจีนชนะไทยหนึ่งไปด้วยคะแนน
แล้วก็มีอีกอันนึง
สองต่อศูนย์ เซตยี่สิบเอ็ดต่อ
อยู่ตรงไหนนะ
สิบเจ็ดและยี่สิบเอ็ดต่อ
อยู่ตรงนี้ใช่ใช่ใช่
สิบเจ็ด ส่งผลให้ทีมไทยหนึ่ง
ชืดชืดชืดชื
ตกรอบไปน่าเสียดาย
ด อะไรวะเนี่ย
เช่นเดียวกับทีมไทยสองที่แพ้ออสเตรเลียหนึ่งมา
ไม่รู้อ่ะ
สองต่อศูนย์เซต
อะไรนะ Mermaid in Paradise นะครับใช้เวลา
เป็นที่น่าเสียดายนะคะที่ทีมไทยหนึ่งและทีมไทยสองของทีมชายของไทยก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เอ่อยี่สิบแปดวิเองเหรอโอ้โห
แต่ยังไงนะคะก็ยังคงเหลือทีมหญิงไทย
ลองเล่นดูสิไปเลย
ต้องลุ้นต่อนะคะในช่วงรอบแปดทีมสุดท้ายในช่วงปลายปีนี้ค่ะ
โอ้ยเราได้เห็นวิวฟันแลนด์เต็มๆเลยนะครับเนี่ย
ศิวพรสงวนพัฒนาปีรายงานจากชายหาดสมิหลาจังหวัดสงขลาค่ะ
โอ้โห สวยมากครับ โอ้ โอ้โห เออวู้วู้วู้ไปเลย ไปเลย ไปอีก ไปอีก เย้ วู้ไปอีกปุ๊บชุบปุ๊บชุบปุ๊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 บออกมาแล้วปุ๊บโอ้ลงไปใต้ดินแล้ว ขึ้นมาแล้วอึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ มาแล้วฟึบฟึบนอฟึบฟึบนอนอ โอ้ดูสิ โอ้สนุกมาก สนุกมากว้าวตบมือให้เลย แล้วเดี๋ยวนะ ยังไม่ได้พาไปเล่นบ้านผีสิงเลยใช่ไหม อันนี้เล่นยังวะ อัน อัน อันนี้ก็ท็อปเหมือนกัน เออ ชึบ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  อันนี้เล่นยังอ่ะ อ๋อ Rainbow Road อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็ต้องเล่นเหมือนกันนะคะ สนุกมาก โอ้โห ดูนี่ก่อนสิครับ โอ้ ดูครับ สีนี่สวยงามมากเลยครับ แล้วขึ้นไปสุดเราจะลงมายังไงอ่ะ โอ้ สวยงามมากครับ
รักษาความปลอดภัยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่ประเทศบราซิลที่กำลังจะมาถึงค่ะ
เยี่ยม เออ แล้วก็จะมีอีกอันนี้หนึ่งส้วมของเราส้วมส้วมส้วมอยู่ไหน ส้วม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 อ้าวนี่ไง เย่ นี่ นี่ส้วมของเราชึบ Crab Plastic Coaster ใช่ ตึ๊บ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 อันนี้เขาก็จะอธิบายของเขาไป ซึ่งผมไม่ อยากรับรู้ ไปเลย ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปนะครับ อยู่ตรงข้างหลังของส้วม เย้ อุ้ย ฝนตก โอ้ นี่ไงส้วมของเราวิว โอ้ ฟลัช ฟลัช โอ้โห โอ้ ดูนี่สิครับ ไปไปต่อกันเลย เดี๋ยวนะ เอ๊ะมันจะมีอีกอย่างหนึ่ง มันจะมีอีกอย่างหนึ่ง มันอยู่ไหนเอ่ย มันอยู่ไหนเอ่ย อุ้ย ชน อันนี้ก็จะเป็นอันเด็ดๆนะครับ อุ้ย อันนี้เลยนะ ฮะ Enderman Tower โอเค เข้าใจแล้ว อันนี้คือ Press button for observation deck เราจะขึ้นไปบน Enderman กันครับ จึ๊บ Press way to observatory โอ้ เข้าใจแล้ว นี่ไง เราอยู่ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้คืออะไร observation deck มันแตกต่างกันยังไงอะ อันนี้คือ cakes you cake all this crap all the enter have been looking for is อ๋อ เป็นห้องเก็บขนมหวานนี่เอง ลงไปเลยว้ายว้าย แล้วล่างนี่คืออะไรเนี่ย เออ A little farther อันนี้คืออะไร อะไรก็ ไปนี่ดีกว่า ไปเร็ว โอ้ นี่เราอยู่ นี่เราอยู่ในห้องสำรวจการแล้วครับ โอ้ เราจะได้เห็นมุมมองนะครับ ของสวนนี่ก็จะมีชายหาดด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีเรือฟันแลนด์เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเรือนั่นมันแปลกๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยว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 ผมไปลองดูเลย exit ครับ ผมไม่อยากเสียเวลานะ ลงไปเลย เรือนี้มันแปลกๆ ผมอยากรู้จังเลยว่ามันมีอะไร จุดบอะไรจุดบตึ๊ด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  เนี่ยผมเห็นไอ้ช่องเนี่ยมันดูแปลกๆ อ่ะ เอ้ย มันดูแปลกๆเลย มี dropper เยอะเลย เอ้ยไม่ใช่ตัวที dispenser มี dispenser เต็มเลยนะครับ โอ้ก็จะมี fireworks ด้วย แสดงว่ามันต้องมีศูนย์ควบคุมสิ Firework controls are located on the beach. อันนี้คืออะไรเนี่ย ห้องอะไร อ๋อ ก็จะเป็นส่วนข้างล่าง you you do not need to go below here. This shop only take redstone wire on the beach control.
เสร็จยังเนี่ย
อ่าเขาบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องมาบนเรือนี้นะครับ เขาบอกว่าให้เราไปที่ชายหาด ที่ control หลักมันจะอยู่ตรงชายหาดเข้าใจแหละ ชายหาด อุ้ย ติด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  เฮ้ย อันนี้คืออะไรอะไม่เคยเห็นเลย ตรงเนี้ย อะไรเนี่ย Emergency light life and floats อ๋อ เอ้ยหรือว่าจะไปตรงนี้เหรอ Firework Command Center อะไรเนี่ย Play button set night time ไปตรงกลางคืนเลยปึ๊บ โอเค Last fireworks โอ้ กดรัวๆเลยก็แล้วกัน ดู มันต้องมีช่องเดินสายไฟสิ เย้ โอ้เจ๋งเจ๋ง เออนะ อันนี้อันสุดท้ายแล้วเลยก็แล้วกันนะครับ บ้านผีสิง House of Horror House of Horror ไปเลย โอ้ย มืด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 อู้หู โอ้ skeleton หัว skeleton เต็มเลยครับ โอ้ มี pumpkin ด้วย โอ้
ก็นี่ไง
เราเริ่มลงไปแล้วครับ
บอกครึ่งชั่วโมงป่านนี้
โอ้โห ตอนนี้มืดมากเลยนะครับ โอ้โห น่ากลัว น่ากลัว Ender Chest นี่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไร แอบมาลือเขาเล่นนะเนี่ย โอ้ มี pumpkin นะ มี pumpkin โอ้ คลิปที่สองนี่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมไม่ได้ไปรีวิวโซนที่เหลือนะ แต่ว่าผมจะขออัดแค่ไอเครื่องเล่นที่มันเด็ดๆกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่มาดูคลิปของผมเนาะ และส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนวิธีการ เอ่อโหลด Funland นะครับโหลด map นะ ก็บางคนเนี่ยโอ้อยากเล่นเหลือเกิน แต่ไม่รู้จะโหลดมาจากไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะให้ลิงก์ไว้ท้าย description นะครับ ไหนๆนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหากใครเนี่ย ชอบ The Maroons นะครับว่าอยากอยากแบบว่ายังไงอะพอเขาลงคลิปปุ๊บเราเราก็อยากเจอเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กด subscribe ตรงปุ่มด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาเจอกันใน เรามาเจอกันอีกนะในคลิปเรื่องของการโหลดแมปนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ